พระเจ้าคำสี
มามาพี่น้องสบายดียามมื้อแลงเด้อจ้ากินตำบักหุ่งกับทอดเนื้อเด้อกินข้าวเด้อจ้า กินข้าวกับหลานวันนี้ หลานบอลมากินข้าวนำเด้อวันนี้เด้อ ข้าวนำยายได้วันนี้ได้มาแซ่บๆนำกันจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
คุณปินหน้าใส่กล้องมาลูกสบายดีป้าลุงเว้าดัง
เว้าดังๆเว้าดังๆบอล
สบายดีป่าลุง
ๆเออขอนั่นนั่นกินข้าวนำเด้อ
กินข้าวน้ำไม่เท่ามอนเด้อ
อืม กินข้าวนำเด้อ
สบายดีทางหลังเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ เออไปล้างมือก่อนคันว่าได้ล้าง <laughs> ไปล้างมือ
อารมณ์ดีแล้ว
มา เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อมากินข้าวนำแม่หมอนเด้
อารมณ์ดีแล้ว อ่ะมันอารมณ์ดีแล้ว มันอารมณ์
อแซ่บๆตำบักหุ่งยามมื้อแลง
อารมณ์มันดีแล้ว อืม มันอารมณ์ดีแล้วนั่นดิ
สุดยอดเลยตำเอง
อารมณ์ดีแล้วนี่นะ มันอารมณ์ดีแล้วนี่นะ อาจีอาจี ไข่แล้วเมฆไข่เด้อป้าลุงเด้อ
เราไม่บ่สบาย
เมฆตัวห้อนแล้ว
อืมแซ่บๆตำบักหุ่งนะ มาเด้อเพิ่นจะมายุบน้องก็มายุบเด้อ แซ่บแท้เด้อ
สบายดีมาสิลูกนำนะ
กินลูกกิน
กินบอลกิน เกี่ยวได้บ่ ทอดเอ็นสุรานกิน
อ้าว เป็นเบอร์หยัง เป็นถ้วย
ถ้าใครออกไปข้างนอกซื้อไข่ปิ้งมานะ มันทันออกเนาะ ขาทำกลุ่มนี้เนาะ
น้ำไม่อุ่นหน่อยบ่กินบ่
เอาเลย
ไปถามตาเหม็นบ่กินบ่
เขามียังกินอยู่ กินมา
มาเร็ว
ป้าถามนะ โอ้ยแซ่บได้ กินกิน มันมีตังค์
กิน
ยืมก่อนข้าวหนึ่ง เป็นไปใส่หรอ
มาทำอาหารนะ
ของน้ำบ่
บอล อืมเอาไป
คันเพชรร้ายกับบ่ยิบเด้อลูกเด้อตำหุงเด้อจำเอาเด้อลูกเด้อ
บริเพศเป็นได
มาเลย
บริเพศเป็นไดนะ
นั่งทางนั่นทางขาเด้อ ไม่ใช่ไหม
เราสิบ่เอา
ตำใส่หงสับหมดเลย
มันโทรศัพท์กัน
เบิดละ
ก้อนเดียวบ่อยู่ที่
ถิ่มจังเบิดละ
ยังน้อยหน่อย
ไปใช้น่ะ
ซื้อข้าวกินข้าวจะเช้า อันนี้อยากสั่นอยู่ได้ไม่มอนนะ อันนี้หิวข้าว ต้องได้กินกินมาได้ ได้บดีให้บดีกินข้าว
เริ่มจะรู้ตัว
สั่นจะกินข้าวเลย
โดมันแม่จะเดามันต้นจะเป็น
มีหยังก็เห็ดกินบับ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 
เออบ่ได้กิน
เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแต่ละมื้อกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวแดงสองข้าง
ผู้เฒ่าอยู่หมักกินแข็งๆเนี่ยนี่เนาะ
โอ้ย
ข้าวเที่ยงบ่กิน
เออชีเย็น
แถวดีเนาะเจ้าเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ทอดมันกรอบ
อือหือ เดี๋ยวสิทอดจักจั่นมาสู่กิน ลืม
ละลายจะกันครับ
สักหน่อยก่อน
เป็นอารมณ์ดีเนาะอิตาเมะของห้องเพลง
ห้องเพลงเฉย
อืมนอนแล้ว
เพชรบ่บอล
บ่
บริเพชร อืม
อืมเก่งชมเชย
บริเพชรเขาตำบริเพชรปานใด
หน้าเที่ยงมันต้องมาเลยแม่
อืม
อืม
เป็นผู้บ่าวเลย
อืม
นายใช้เลย
ตอนมือมาอยู่นะแม่คนใหม่ๆคนยังแบบ หน้าคนยังเคอะเคอะอยู่นะ
อืมดำ
อืมแบบหน้ายังบกเที่ยงนะ
อืมน่านมาแล้ว
มามามาถือน้ำอยู่นี่
อืม
อ่ะ
อืม โอ้
รูปหล่อเด้อลูกนางอด
คือกันกับน้องกันละ
อืม
อืม
เขาก็ว่าอยู่
ลูกคนลูกคนพอออกผู้เดียวคือกันจ้ะ เขาบอกพอครับ
แม่มาเลย คือกันมาแล้วลูก
พอแล้วมัน
เ
เราเท่าไรเมียลูกเราแต่ละเมียคือทั้งนี้หมด
คือกันน่ะก็คือมันกับ น้องมันก็คืออ้ายมันอยู่
บ่คือไอ้หมอนเนาะ
ที่ร้อยหน่อยอ่ะพ่อแม่มันตายปากแต่มันคือที่เบิ่งอันนี้ก็แล้วรถ
เออ
ดูแลหาน้ำนะ
อ้นคือพ่อบ่ เออเลย
ลูกเมียแล้วแต่ละเมียสามสี่เมียน่ะคือลูกทั้งข่อยหมด
เออแม่นเลย
คือมาทั้งข่อยหมด
เอาเขาถาม
คือกันกับมัน
อืมคนพออยู่แต่ว่ามัน
เจ้าว่าข่อยคือแม่ข่อยอยู่บ่
โป้คือพ่อคนหลายกว่า
หน้าข่อยมุนแปะๆ
เออ
หน้าเราผัด
คือพอ
คือเลยแหละมาดอย่างเมืองทางลัง
น้อย
หมอ
คืออะไร
ๆมาดย่างมันคือแบบหมายถึงใบหน้า
มาดย่างซื้อแต่ หน้าบ่คือ เราหูดังเราอันไหนเออหมอนเรามีดังไหนเราดังเราบ่ได้แม่นไหน
มันอย่างคือ
แม่บักทิ้งคือหน้าน้อย
เออแม่มาคิดกับบ่ปานได้หูดังยังบ่ซ้ำไอ้หมอน
คนที่คือประมอนเด้อไอ้หำ
เพิ่นก็ว่าอยู่
หน้าน้อยๆ
หูดังงู
เอ้ย
แม่บัก
เนาะ
ล่ะ
ทิ้ง
ไอ้เบิ้ลเออมนคือพ่อ
คือพอหมด
อืม
ใจของว่า
ไอ้ไอ้น้อยนี่ จักสิว่าไปทางภายไอ้น้อย
เออโลก็หมู่ได้
คือลุงหก
เรางามเลยอัน
เออ
คือลุงหกคือไอ้พ่อเขา ลุงหกอยู่เมืองนอกหรืออเมริกา
เออ
คือค่ะ ไอ้หน่อย
อารมณ์ดีเลย
อืมอารมณ์ดี
ในมือหกนิ้วเลยได้ซื้อใช้ซื้อเท่าหก
แล้วก็ปาก พอขี้มูกหยุดแล้วอารมณ์ดีแล้ว
อืมมันอยู่ยาก
บางนั่นเพิ่นยังให้ให้ขี้มูกเนาะมันออกก้นโอนนะอ้น
เมื่อคืนเนี่ยก็ลุกมานั่งเลย อืมอันนั้น
เฮ้ยออกย่อยเขา
แซ่บบ่ลูก
มันนอนยากนะ
แซ่บบ่ เรียบ
อืมต้นใช่
ทอดมาทอดมาสักที
มันเดินไหลเลย
ไม่เจอถึงดอก
จะไปจงไว้เพียงเนี่ยบ่
ทอดน้ำมันเขา
นั่งลูกหลานกันเนี่ย
คือในห้อง บ่ได้อยากกินอีหยัง
ตำหุ่ง
ถามกินบ่เข้าก็ซื่อๆอยู่บ่อยาก
รอบแรกก็แซ่บได้ตำหุ่งรอบแรกเฮาลืมซื้อ ปลาแดก
สิซื้อนมมาให้มันกิน
ปลาแดงกะ
พุกน้ำนางลุงพี่น้องเอ้ย
เฮาสิซื้อเล็กตะซอยมาให้มันกินเนาะ
ห้านบักแป้นก็บ่มีได้ ปลาแดงน่ะ
ส่วนกินหยังก็บ่อยาก
อยู่ตลาดมื้ออื่นนี่สิลงไปตลาดเลยแต่เช้าโน่นเลย ลงไปตลาดแต่เช้าชื่อผักก็หมดของกินก็เหลือแต่หมูนึงเงินเอากับ
สลัดกระแพงเลยสองมัดสิบห้าพันแล้วก็ซื้อ
ปลา
แพงเลยสลัดนะ เมื่อวานนะ
ตามมาทิพย์
ก็ซื้อสองมัดสิบห้า เมื่อวาน
มันก็ซื้อแพงแท้
มื้อนี้จักเท่าไรแล้วมื้อนี้นะ
สามมัดทิพย์
เฮาบ่ซื้อได้คันอันน่ะคันสองหมัดสิบห้า
บ่ซื้อกับมันบ่มี
สาม
คอย
เออ
มัดทิพย์
ไปตลาดบ้านนี่
มื้อเช้านี่ขอไป
มันมีเจ้าเดียวนั่นสลัดที่ว่าเป็นตะกินแน่
ใช่ได้แต่ทางใด
เออ บ่มันหัว
อืมบางมื้อก็แพงเลยสัตว์
อ่าบางมื้อก็แพงนะ
ไหลอู้อู้ชำบริตองพยานบ่
แบบ แบบขาดตลาดนะแม่
อืมมันขาดตลาดเด้ถ้าไปสวยแล้วมันมืดได้บัดนี้
อืม
แกมาอย่างเฮือนไปได้บ่
ยังอ่ะ
ชิ้น กิน
ทอดชิ้นกินไหมลูกว่ะ
เอาแล้วว่าถอดถอดไว้ไว้นั่น
ซื้อสิ้นมากินเด้ อย่านพยานได้ซื้อสิ้นมากิน
บออันชุก
ชิ้นหมู
สิ้นหมูเราได้อยู่บ่หัน
ชุกแล้วอันนี้นะชุก
ทอด
สิ้น
แล้วพี่ชุกแล้ว
เลยข้าวแล้วจะทอด
หยุดเด้อโอ้
ทอดทอด
จะทอดให้เรื่องก็บอก
อ้นสิ้นน่ะหยุดเด้อ
บ่เอาบ่
บ่บ่ย่าน
บ่ทันทอดดอก
มันอ้นได้เอาอยู่บ่
บ่อ้นยาวสิ้นงัวเจ้าจะเอางัวควายน่ะย่าน
เออสั่งไว้แล้วฮะ
โลกมันมาถึงแหละ
ทอดสุก
โลกก็กินได้
ทอดกรอบ
ซุก
ก็เฮ็ด
อืมทอดกรอบ
มันก็บ่ได้ย่าน
ต้องเฮ็ดให้มันสุก
ๆอืมทอดกรอบได้อยู่
เขาเว้านะ
ทอดกรอบ
คะแนนอยากกินดิบแม่น้อย
อืม
กินดิบกินสุก
กินทอด
เข้า
มันจะเป็น
ทอด
ข้าว
หยัง
เขาเว้าว่าสุดอาณาได้ซุกกับอาณาใด
จุ
ทอดกรอบคือมือนั่นน่ะ
มันบ่ได้ย่านนะเขาเจ้าเว้า
บอกสุด
ได้อยู่ดอก
ทอดกรอบๆได้อยู่
มันก็ตายไปแล้วพยาน
มันยังมันสิบ่ตายเนาะข่อยว่าเนาะมันยังซะเนาะ
โอ้ ยสุกกินสุก
ตาย
อืมเขา
จะเป็นหยัง
ได้
กินดิบห้ามพวกซอยจุซอยหยัง
เอ
พญาติเนาะคือ
พุ่น
อ
มันถือห้อนเนาะ
มัน
มันบ่
ตายเบิด
ก็ตายเบิดแล้วเนาะ
ยั่งดอก ตายเบิด
อืม
เอาคือเก่าเลยเอาเอามาทอดกรอบๆใส่ใบมะกรูด
ยาเขาบ่เอาแล้ว
แสนหา
บ่เอาก็ยาได้อ้น
กินสุกอย่ากินดิบ เจ้าจะมักหลายกินจุกิจิอ่ะ
บ่ได้เฮาบ่ได้มักจักเทื่อแล้วบ่ได้ค่อยกินดิบลาบดิบมันยังบ่กิน
บ่ได้กินเฮิงอะไรจุนะ
อืมเซาโลดเซาโลดย่านเนาะ
โอ้นเห็นบ่เขาแชร์คลิปนะ สนข่อยสนใจไหมอยากได้ให้เอื้อยข่อยกับน้าสาวอะ
ง่าย
บักใหญ่หนึ่งไม้นะเห็นอยู่บ่
ข้อยแฮงบ่ค่อยเบิ่ง Facebook เฟซเบ็ด ข้อยบ่มักเล่นปานใดล่ะ
เอาใส่เบิ่งซะ
ลุงเอ้ย
เอื้อย
ลุง
โดนข้อยลงเทื่อหนึ่ง
ข่อยอยากได้ให้เอื้อยข่อยกับน้าสาวว่าซั่น
อ้นเบิ่งให้แน่อ้น อ้นเบิ่งกล้องให้แน่
ไหว จะกินมะขาว
อาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย